ครับเริ่มต้นนั้นผมนะครับได้ทำโครงการร่วมกับ ท่านนายกไทยพิชิตดวงตานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรครับแล้วก็พี่น้องชาวบ้านแหลมใหม่เป็นแกนหลัก นะครับในการที่จะปลูกต้นไม้ชนิดนี้ครับคือต้นกัลปพฤกษ์สองข้างทางถนนสายสามสี่ศูนย์ห้าบ้านแหลมใหม่นะครับ คือเราปลูกเนี่ยเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชินีนะครับพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก่อนวันแม่แห่งชาติ หนึ่ง วันเราทำโครงการปลูกร่วมกันระหว่างอบต.เทพนิมิตรนะครับแล้วก็หมู่บ้านแหลมใหม่แล้วก็ส่วนราชการหลายภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจโรงเรียนนะครับแล้วก็กลุ่มต่างๆกลุ่มสตรีอสมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับในพื้นที่ร่วมกันปลูก จำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้นครับตั้งแต่ปี หกสิบ ระยะเวลาก็เกือบ หก ปีเต็มครับเดิมทีนั้นเราปลูกระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตรครับแต่ว่าเนื่องจากในช่วงที่ปลูกนั้นเป็นฤดูฝนค่อนข้างชุกนะครับทำให้ ต้นไม้นั้นอุ้มน้ำนะครับแล้วก็ยืนต้นตายจำนวนมากครับยังคงเหลือในพื้นที่อยู่ประมาณที่ต่อเนื่องครับประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรแล้วก็มีปลาปลายตลอดระยะสองข้างทางระยะพื้นที่ สี่ กิโลเมตรนะครับแต่ว่าต่อเนื่องจริงๆแหละที่ยังเห็นสภาพสวยงาม ติดต่อกันก็ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครับในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยตามที่ทราบมานะครับยังไม่มีข้อมูลว่ามีที่ใดมีที่ปลูกเป็นจำนวนมากขนาดนี้นะครับรวมถึงจังหวัดข้างเคียงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสระแก้ว ตราดระยองครับเนื่องจากเมล็ดพันธุ์ที่ผมไปหามาเนี่ยคือผมไปตระเวนขี่รถหาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับไปขี่รถหาเก็บมาซึ่งมันมีอยู่ต้นสองต้นเนี่ยเราก็ไปเก็บต้นละ สี่ฝักห้าฝักนี่ครับไปตระเวนหามาในหลายพื้นที่เอามาผสมกันแล้วก็มามาเพาะเมล็ดแล้วก็นำมาปลูกในโครงการครับช่วงนี้นะครับช่วงต้นเดือนมีนาคมเนี่ยดอกกัลปพฤกษ์จะเป็นช่วงที่บานสะพรั่งอยู่ในจุดสูงสุดนะครับของฤดูกาลนะครับแล้วก็จะบานไป จนถึงประมาณกลางเดือนมีนาคมนี้นะครับตั้งแต่กลางเดือนไปถึงปลายเดือนเนี่ยก็จะเริ่มโรยลาแล้วนะครับก็จะเหลือน้อยช่วงนี้ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยมีนาคมนะครับจะเป็นช่วงที่ดอกบานสวยที่สุดครับ